สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญญามูลเพ็งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนวงศ์เมค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายกิติพัฒน์โสธนะครับ
สวัสดีครับกับผมนายกฤษณพลสันติวงศ์ครับ
สวัสดีครับกับผมนายตินบุญรอดและ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมานุ่มปางค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกส์แบบน้ำวนผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
ที่มาและความสำคัญ การพัฒนาเทคโนโลยีก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ โดยปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาท ในเศรษฐกิจและสังคม เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ประเทศไทยเป็นเมือง ที่ทำเกษตรกรรม แต่ด้วยการทำเกษตรกรรมแบบ ยุคก่อนทำให้ไม่มีผลผลิตมากเพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์
การปลูกผักไฮโดรโปนิกเป็นเกษตรยุคใหม่ ซึ่งเป็นการปลูกบนวัสดุอื่นที่ไม่ใช่ดิน ปลูกบนสารละลายธาตุอาหารโดยรดด้วยสารละลายธาตุอาหารแทนการปลูกบนดิน ซึ่งการปลูกแบบนี้เหมาะสมกับการปลูกพืชไฮโดรโปนิก เพราะว่าใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกน้อยและให้ผลผลิตค่อนข้างสม่ำเสมอ การปลูกผักไฮโดรโปนิกนิยมปลูกบนรางให้สารละลายธาตุอาหารไหลผ่านอย่างต่อเนื่องและช้าๆ เป็นแผ่นบางๆประมาณ 1-3 มิล การปลูกวิธีนี้ คือการใช้ประโยชน์จากสารละลายธาตุอาหารอย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากการนำสารละลายธาตุอาหารนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นวิธีที่ประหยัด และไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
การพัฒนานวัตกรรมการเกษตรการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ในระบบให้สารละลายธาตุอาหารไหลผ่านรากผักอย่างต่อเนื่อง โดยควบคุมระบบผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน โดยสามารถควบคุมค่า pH ของน้ำให้มีค่า pH ที่คงที่ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน โดยเติมสารละลายของธาตุอาหารลงไปในน้ำวน
จุดมุ่งหมายของโครงงาน 1. เพื่อออกแบบและสร้างชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกส์แบบน้ำวน 2. เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันควบคุมชุดเพาะปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ในน้ำวน
ประโยชน์ที่จะได้รับค่ะ 1. ได้ชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง 2. ได้ระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกที่สามารถดูค่า pH และสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ค่ะ
วิธีการดำเนินงาน
วัสดุและอุปกรณ์ สายยางจำนวน 1 เส้น ปั๊ม 12 โวลต์ 5 วัตต์จำนวน 3 อัน โหนด MCU จำนวน 1 อัน รีเลย์จำนวน 1 อัน pH sensor จำนวน 1 อัน Switching 12 โวลต์ 5 แอมป์จำนวน 1 อัน หม้อแปลง 9 โวลต์จำนวน 1 ตัว กล่องพลาสติกขนาดใหญ่จำนวน 1 อัน กล่องพลาสติกขนาดเล็กจำนวน 1 อัน ผักปลูกจำนวน 1 ซอง ปุ๋ย A และปุ๋ย B จำนวน 1 ลิตร
วิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาและรวบรวมข้อมูลในการจัดทำโครงงาน 2. คำนวณโครงสร้างระบบควบคุมปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ 3. สร้างชุดปลูกผักไฮโดรโปนิก 4. เพาะผักไฮโดรโปนิก 5. นำต้นกล้าผักไฮโดรโปนิกลงฟองน้ำ 6. ผสมปุ๋ยเอและปุ๋ยบีรวมกับน้ำเปล่า
7. นำต้นกล้าผักไฮโดรโปนิกส์ลงถ้วยปลูก 8. ติดตั้งระบบปลูกผัก 9. ระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ทำงาน 10. ทดสอบแอปพลิเคชันควบคุมการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์
ต่อมาเราก็จะมาเสียบปลั๊กไฟเพื่อจ่ายพลังงานให้กับบอร์ดของเรา ตอนนี้เราได้นำผักไฮโดรโปนิกลงในรางเพาะปลูกแล้วค่ะ เราจะพามาดูระบบควบคุมการปลูกผักไฮโดรโปนิกผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
ซึ่งในงานของเราจะมีไฟอยู่ทั้งหมด 3 สถานะ สีแดงจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อน้ำในถังหรือน้ำในระบบใกล้จะหมด สีเหลืองจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อมีไฟเข้ามาในระบบหรือเข้ามาในบอร์ด สีเขียวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อระบบปลูกผักทำงาน ในแอปพลิเคชันของเรายังมีการวัดค่า pH ในน้ำ และแสดงออกมาเป็นสถานะน้ำหมดหรือน้ำเต็ม ถ้าน้ำหมดเราสามารถเลือกเติมน้ำปุ๋ยหรือเลือกเติมน้ำเปล่าได้ ส่วนปุ่มสีฟ้าคือปุ่มเปิดการทำงานของระบบ เมื่อไฟสถานะขึ้นสีเหลือง
สรุปแล้วสามารถสร้างระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังประหยัดเนื้อที่ในการเพาะปลูก ซึ่งโครงสร้างระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกนั้น ใช้พื้นที่กว้าง 180 เซนติเมตร ยาว 75 เซนติเมตร สูง 110 เซนติเมตร ซึ่งสามารถปลูกหลังห้องพัก ห้องเช่า ที่แดดส่องถึงได้
การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์สามารถควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชัน โดยสามารถดูค่า pH ของน้ำปุ๋ยได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน และยังสามารถเลือกเติมน้ำปุ๋ยที่ผสมแล้ว หรือน้ำเปล่าเข้าไปในระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ได้ โดยจะมีข้อความขึ้นแจ้งเตือนว่าระดับน้ำในระบบ มีสถานะน้ำหมดหรือน้ำเต็ม เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกเติมน้ำได้อย่างถูกต้อง